เมื่อกลางปี 2020 เราได้เคยรายงานข่าวว่า Ford มีแผนในการเปิดตัว Ranger รุ่น PHEV หรือ Plug-in Hybrid โดยจะมีการเปิดตัว 1 ปีหลังจากการเปิดตัว Ranger รุ่นมาตรฐาน ซึ่งเป็นการอ้างอิงจากสื่อออสเตรเลีย Car Expert ที่เป็นเพียงสื่อเดียวในขณะนั้น ที่นำเสนอในเรื่องนี้ ล่าสุดดูเหมือนว่าสิ่งที่ Car Expert ได้รับทราบมา จะได้รับการยืนยันว่าเป็นความจริง เมื่อ CarSky สื่อดังจากออสเตรเลียอีกรายหนึ่ง เปิดเผยว่า Ford ยุโรปมีแผนในการเปิดตัวเวอร์ชันไฟฟ้าหรือไฮบริดสำหรับรถยนต์ทุกรุ่นของบริษัทภายในปี 2024 ซึ่งน่าจะรวมถึง Ranger PHEV ด้วยเช่นกัน โดยเป็นการกำหนดเส้นตายสำหรับรถยนต์เชิงพาณิชย์ ในขณะที่รถยนต์นั่ง เส้นตายถูกกำหนดไว้ที่ปี 2026 ซึ่งถึงแม้ว่า Ford ไม่ได้ออกมายืนยันในเรื่องนี้ แต่ความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็น Ranger PHEV ในอีก 1-2 ปีข้างหน้า ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย Ford Ranger PHEV คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost ความจุ 2.3 ลิตร โดยสื่อต่างประเทศบางสำนักรายงานว่า All New Everest อาจจะได้ขุมพลังเดียวกันนี้ด้วย โดยให้พละกำลังสูงสุดมากถึง 362 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 680 นิวตันเมตร ในตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ 33.3 กิโลเมตรต่อลิตร โดยมีรายงานอีกว่า เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ Duratorq 5 สูบเรียง จะถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลไบเทอร์โบ EcoBlue ความจุ 2.0 ลิตร และเครื่องยนต์ Power Stroke V6 ความจุ 3.0 ลิตร ซึ่งนำมาจากรุ่น F150 ดีเซล ที่มีการทำตลาดอยู่ในสหรัฐอเมริกา โดยมีออปชั่นเป็นระบบขับเคลื่อน 2 และ 4 ล้อในทุกรุ่นเครื่องยนต์ และจะมาพร้อมระบบส่งกำลังอัตโนมัติ 10 สปีด เป็นทางเลือกเดียวที่ให้มา ซึ่ง Ford ได้พัฒนาร่วมกับ General Motors ทั้ง Ranger และ Everest โฉมใหม่จะมาพร้อมแดชบอร์ดใหม่ ที่มีหน้าจอระบบ Infotainment Sync 4 แบบสัมผัสขนาด 12.8 นิ้ว จากรุ่น F150 และจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาดใหญ่ถึง 10.25 นิ้ว จาก Mustang Mach-E การเพิ่ม Ranger PHEV หรือแม้แต่ Ranger EV เข้ามาใน line-up เป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดรถกระบะของโลก หลังจากที่ Ford ได้เปิดตัวเวอร์ชัน PHEV และ EV ไปแล้วในรถยนต์บางรุ่น นอกจากนั้นถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับตลาดใหม่ในอนาคต ที่รถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นตลาดหลักของอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกในอนาคตที่กำลังจะมาถึง ที่สำคัญเป็นการเตรียมรับมือกับคู่แข่งตัวฉกาจอย่าง Toyota Hilux Hybrid ที่มีข่าวการเตรียมเปิดตัวในประเทศนิวซีแลนด์ในปลายปี 2021 นี้ หรืออย่างช้าในปี 2022 ในขณะที่คู่แข่งอีกรายหนึ่งอย่าง Mitsubishi ก็มีข่าวว่าอาจจะมีการเปิดตัว Triton PHEV หรือ HEV ที่มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3-4 ตัวเป็นระบบขับเคลื่อน ซึ่งถ้าข่าวลือนี้เป็นจริง เราอาจจะได้เห็น Triton PHEV ในปี 2024 เป็นอย่างเร็ว เพราะตามแผนการเปิดตัวรถยนต์ใหม่จนถึงปี 2023 ของ Mitsubishi ไม่มีการพูดถึงรถกระบะรุ่นใหม่แต่อย่างใด นอกจาก Triton รุ่นมาตรฐานที่จะมีการเปิดตัวในปี 2022 หรือปีหน้านี้เอง อย่างไรก็ตาม ในภาพรวมของตลาดรถกระบะขนาด 1 ตัน ไม่ช้าก็เร็ว เราคงได้เห็นการเปิดตัวเวอร์ชันไฮบริดหรือไฟฟ้าจากค่ายรถยนต์ต่างๆ และการทยอยหายไปของรถยนต์ที่ใช้ขุมพลังสันดาปภายในที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในขณะที่เทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ก็ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีราคาที่ต่ำลง จากต้นทุนการผลิตต่อหน่วยที่ลดลง ข่าวการเตรียมเปิดตัวเวอร์ชันไฟฟ้าและไฮบริดของรถกระบะปิกอัพจึงไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายแต่อย่างใดพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ